ตั้ง
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่องบันสวนพระรวยครับผมวันนี้บันสวนพระรวยมา หาปูเฒ่าเฮาครับผม อ่าปูเฒ่าพนิมิตฝันเมื่อคืนนี่ เห็นเป็นตัวแดงจึ้งครึ่งตัวใดนั้นขอติดตามกันครับผม ครับผม
ฝันแต่งวดต่องวดนะฝันเลขบนฝันอัน
ปูบอกแห้งๆนี่ด้วยค่ะ
คัน อัน เอฟ ซี ลูกหูหนวก อันฝันฝันครั้งแรกมันจะเป็นเลขบน
โอ้ข้างข้างข้างก้อนหันปูฝัน
ข้างก้อนนั้น เสียใจเพราะว่า คอยว่าสิบอกคงซาคอยลืม คอยฝันว่างวดที่แล้วผมฝันว่าผมซ้อมหาป่า
ว่าว่า
คอยตีสี่หาไปตัวเดียวเลย
ครับผม ครับผม
แต่วันนี้คอย ลืมบอกคู่คนเพราะคอยว่าสิบอกคงสุดท้ายเพราะว่าคอยสร้างงวดหาเจ๊นั่นเขาเอามาคืนไหม
เอามาขึ้นบ่
เอามาคืนเมื่อเขาไปซื้อในบ้านคอยเขามาคืนเขาเอามาคืนแต่วันนี้คอยละถ้าบอกคงสุดท้ายเพราะคงสุดท้ายเจ้าของก็ลืมบอก
ครับโอ้ผมสร้างเรื่องบอกว่าที่แล้ว
เออสี่หาแปดก็ลืมบอก
วันนี้วันนี้ห้ามเรื่องนะปูเด้อ เอฟซีเอาผมตายแน่เนี่ย
งวดนี้ งวดงวดนี้งวดนี้คอยจะบอกตั้งแต่ต้นเลยนะ
ครับผม
ตั้งแต่ว่าบอกว่าฝันตอนวันที่ชั่วโมงของฝันว่า ยิ่งผู้หนึงอยู่นี่ ยิ่งผู้หนึงอยู่นี่แล้วผู้ที่อยู่นี่มันจูงแขนปูไปห้องน้ำ
ครับผม
คอยละตีมาเป็นคอยตีบอกเขาที่แรกว่า บอกเขาที่แรกว่า เจ็ดสี่หนึ่ง หนึ่งสี่เจ็ดก็บอกแต่มันบ่ถูก
บ่ถือตัวปูผมก็ไปพิจารณาอยู่มื้อนั้น
เออบ่ถูกเออ
ผมไปนั่งคิดนอนคิดอยู่เอา
บ่ถูก บ่ถูกอันเพราะว่าอัน
ครับ
ขึ้นต่อมากับฝันขาขานี่ขาด
งามบาดจริงนี้ก็เป็นเส้นนวัน
ขานี่มันเป็นขาดีนี่อะขามีสองขา
ครับผม
ขามีสองขาเออคอยบอกแต่เลขต้นให้ฟังก่อนเพราะว่าเลขล่างมาเป็นแปลงแล้วก็มาเมื่อคืนนี่สดๆเลย
ครับมีสองขา ครับผม
มาเมื่อคืนนี่ ฝันนี่จูงจักรยาน ไปว่างไว้หน้าหัววัด จูงจักรยานว่างในหัววัดวันนี้เจ้าของมาหาวัดก็หาบ่พอหาจักรยานก็หาบ่พอ จักรยานมีสองล้อ จักรยานมีสองล้อ
ครับผม
เคยฝันแบบนี้หลายเทื่อแล้วมันออกศูนย์สองสองศูนย์ เมื่อตัวนี้
โอ้สองสองล้อหันบ่
เออ นั่นล่ะ จักรยานมีสองล้อสองศูนย์ศูนย์สอง
อ้าว
เคยฝันแบบนี้
ล้อเป็นล้อเนี่ยก็เป็นเลขศูนย์นะปูเนาะ
เออเคย
บัดนี้ถ้าไม่สองล้อก็สองศูนย์ศูนย์สองตีให้ไงนะปูเนาะ
เจ็ดศูนย์สองเจ็ดสองศูนย์
ครับผม
นั่นล่ะ นั่นล่ะ
เป็นนี่เป็นเลขบนบ่เนี่ยปู
นี่ เลขบน
เลขบนเนาะปูเนาะ
แต่เท่าที่เคยฝันมา เท่าที่เคยฝันมาตัวเร็วๆเนี่ย
ครับผมตัวเลขกับปู
เจ็ด เจ็ดศูนย์สองเจ็ดสองศูนย์
เจ็ดสองศูนย์เนาะปูเนาะ
อืม เจ็ดศูนย์สอง
ครับศูนย์สอง
เท่าที่เคยเท่าที่เคยฝันมาตั้งแต่ หลายเทื่อกับมัน
ครับผม
แต่ว่า บ่เราก็บอกเรียกร่างทุกเก่าเด้อบอกอะไร
เอาล่างตัวได้บันสรุปพร้อมกันปูสรุปกัน
ร่างเนี่ย อันนี้มันบ่เปลี่ยนแปลงนะ
ครับผม
วันนี้ไปจับกบ
โอ้โห
วันนี้จับกบ กบกะมือกะหากบกะเก้า
ครับผม ครับ
หาเก้าเก้าหา เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดจับกะเจ็ดกบเก้านี่
ครับผม
นะเพราะว่า
ห้าเก้า
เก้าห้า
ครับเก้าห้า
เออเจ็ดเก้า
เจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนาะปูเนาะ
เอออันตัวตัวล่างนี่บ่เปลี่ยนแปลง
ครับบ่เปลี่ยนแปลงมา
ตัวล่างเออนี่นะ ห้าเก้าเก้าห้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
ครับผม
นั่นล่ะ เขาแก้ให้ได้งวดนี่เขาแก้ให้เพราะว่า
แก้ให้มันถึงแล้วปูนะ เอฟซีเอาผมหูแดงครึ่งนี่
คือคือคือ คือเพราะว่าเนี่ย
ครับผมเนี่ย
วงกลมเนี่ย
อ๋อวงกลมวงกลมปูวงกลม
โอ้ย
ตัวไหนเน้นๆปู
นี่ตัวนี้นี่นี่
ครับผม
มัน เพราะว่ามันฝันดีเลย
ครับผมอ่ะเรียกบนเลยบัดนี้ปูวงกลมตัวไหน
เอาก็นี่ละ นี่ มัน
โอ้ศูนย์สองสองศูนย์
โอ้
โอ้ยบาทนี่พี่น้อง
อะไร แต่ว่ารักร้อนเนี่ยจะพาเอามันก็เอาเก้าก็ได้เลยบัตรมันเป็นเก้าเลย
กาให้เป็นเก้าให้เป็นนี้เนาะปูเนาะ
เออเจ้าเนาะเพราะว่า
แต่ที่แน่ๆคือสองศูนย์ศูนย์สองเนาะ
นี่ละแต่ว่านี่เจ็ดสองศูนย์เจ็ดศูนย์สองนี่ละ เนี่ยเอาตัวนี้ละ ตามที่มันใจแล้วเลยเขาก็มันใจแล้วมาเลย
โอ้ยนี่ครับ ครับ
มันใจแล้ว กาแฟแล้วกาแฟ
ครับผมเดี๋ยวเอาครับผมให้ อ่าคุยกับปูสัมผัสปูเสร็จก่อน
อ่าทำเบิ่งเอา
ครับนี่ท่านผู้ชม
โอ้ย
ซึ่งปูมันก็เน้นให้นะครับงวดนี่
เออ
คือโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องโค้งสุดท้ายแล้ว
อืม
เพิ่นจิบ่คือเรียกร่างที่แอดมางวดก่อนหันปูเปลี่ยนแปลงปูยังเป็นตัวเดิมอยู่คือห้าเก้าเก้าห้าตัวเน้นที่สุดครับผม อ่าปูขีด ใบเรียบร้อยส่วนบน สองศูนย์ศูนย์สองคือตัวเน้นนะผม
นั่นละ นั่นละคุณลองดู
ฮะเน้นศูนย์สองสองศูนย์บน
โอ้ย
นะครับผม
จักรยานมันก็สองล้อเนาะ
ครับผม
ลืมจักรยาน
เลขมีที่ไปที่มานะพี่น้องคือ
เออ
อ่าสองศูนย์ศูนย์สองนี่คือปันเหตุจักรยานนะจักรยาน รถเอาร้อยหนึ่งหกปูศูนย์สองร้อย
โมแมนอาจูงจักรยานมันจอดไว้ในนาวัด
โอ้จงเอาจงครับผม ว่าผมเริ่มไว้ๆเองมา
พัด พัด เอาไปเอามาหาวัดก็หาบ่พอจักรยานก็หาบ่พอลืม
ครับผม โอ
แต่ว่า
้
เนี่ย ไปพ่อไปพ่ออีกวัดหนึ่งคือกันมับเลยหาเลย
ครับผมโอ้คือกันที่ปู
นะศูนย์สองสองศูนย์เนี่ย
โอ้ เอฟ ซี จะว่ากันนะครับเด้อแอปมันเริ่มไม่ดีเด้เริ่มมาถอดถอดหลังพี่น้อง
ว่า ว่าเนาะ คนรูปรอเป็น
ศูนย์สองสองศูนย์พี่น้องเลขบน
เนาะเออ
เลขล่างห้าเก้าเก้าห้า
เออ
โอ้ยผมอ่านหนังสือว่าเป็นหรอปู
บอก
ไม่ยอมเลยอ่านหนังสือว่าไดพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
รูปรอเนาะ
ครับนี่งวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมสองพันสิบสี่ อ่าโค้งสุดท้ายปูเถาห้าผม ครับซึ่งอ่ามีจุดประสงค์นะอาจจะขออ่ารายละเอียดครั้งหนึ่งนะว่า ปูให้แนวทางหวยงวดประจำวันที่สิบหกดี ถ้าไปโชคดี ทั้งปูก็ขอบิณฑบาตนะอ่ามาร่วมสมทบสร้าง อ่าห้องน้ำ
ผู้ที่เฮ็ดมองร่าง
อ่าห้องน้ำ
ร่างมองร่างถวยร่างชามเนาะ
เอ่อห้องครัวห้องครัวครับพี่น้อง
เออ
ห้องครัวล้างถ้วยล้างชามกันนะพี่น้องเนาะ ล้างถ้วยล้างชาม
ตั้งแต่เป็นวัดมาหาสิบหกสิบปี
โอ้ห้าสิบหกสิบปียังบ่มีเลยบ่ปู
ล้างถ้วยล้างชามเอ้าเวลาฝนตกกับผู้นึงกลางขนม
ครับ ครับผมกั้งห่ม
ผู้นึงก็ล้างถ้วย
โอ้ยครับผู้หนึ่งผู้ผู้ผู้ยืนกั้งห่มก็ดีแล้วเนาะปูเนาะ
หมองติดสลา เออผู้นึงขนม
บ่ได้ล้างบ่ได้เปียก
ผู้นึงล้างไอ้ผู้
ครับผม
ผู้นี่แล้วไม่ได้เปรียบผู้กลางขนมเนาะ
โอ้ปูผู้ได้เปรียบบ่โอ้ครับ
ผู้ล่างถ้วยเรียบร้อย
ครับท่านผู้ชมนี่ก็ถึงปูเพิ่นก็มีจุดประสงค์ฮะอยากจะให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ท่าน
หมอทำบุญแม่เนาะ
ถ้าโชคดี อ่ามาร่วมทำบุญ อ่าสร้าง ห้องครัว คือย่ามล้างถ้วยล้างชามกะเป็นนาฝนคือบ่มีนะครับผม
บอก ต่อออกจากสลาอันอันนี้ไหม
กะ นี่ครับทั้งปูเพิ่นกะให้กันแล้ว
อัน อัน ที่แปลที่แรกตอนปูยังบ่ฝันเลย ตอนแปลปูยังบ่ฝันอ่ะ อันนี้ อันนั้นปูนี่เรียกอันนี้ ที่ไหน นี่ ตอนปูยังบ่ฝันเมื่อคืนนี่นะ
โอ้ตอนตอนปูยังไม่ได้ฝัน
เออตอนปูยังบ่ฝันเมื่อคืนนี่นะนี่
โอ้ตอนปูยังมันตีความฝันบ่
เออ ตีไว้ตั้งแต่มื้อวันที่สิบหกคนนะ
ครับผม
อ๋อตีไว้ตั้ง เจ้าตัวหลังยังบ่เปลี่ยนแปลงแน่ ตัวหลังยังบ่เปลี่ยนแปลง
นี่ ทับไปแน่นๆก่อนพี่น้อง มันสีมันสีแล่นหนี
ตัวหลังยังบ่เปลี่ยนแปลง
อ่าครับท่านผู้ชมนี่ก่อนก่อนที่ปูยังบ่ได้ฝันนะฮะ
เอออันนี้ฝันเมื่อคืนนี่ก็ได้มาใหม่
วันนี้ฝันเมื่อคืนก็ได้ตัวเดียวกันครับพี่น้อง
อืม
อ่าฝันไม่ได้จับกบ
แต่ เลขล่างก็ได้ตัวเดียวกันนั่นล่ะ
ก็เรียกร่างได้ตัวเดียวกันแต่ส่วนเลขบนเนี่ยเปลี่ยนแปลงแน่นะคือศูนย์สองสองศูนย์ อ่าศูนย์สองสองศูนย์นะครับผม อ่า เพราะว่าปูคนฝันดีเป็นโค้งสุดท้ายคือฝันโค้งสุดท้ายกันแล้ว คือเลข แต่ก่อนปูว่าคำนวณในอ่าอ่าฝันได้ไม่คำนวณนะครับผม
เอาดูอะไรคำนวณไง
สี่ อ่าหนึ่งสี่เจ็ดนะ
คำนวณมาเป็น
บาทนี้มันมันโมแมนครับพี่น้อง บัดนี้พอฝันย้ำอีกคือ
อืมจักรยานเฮีย
เจ็ดสองศูนย์หรือสองศูนย์ศูนย์สองนะพี่น้อง
จักรยานเฮีย
ตาเลขล่างหันบ่เปลี่ยนแปลงยังคงเดิมนะครับ พี่น้องเนาะ
โอ้ จักร
นี่ครับผม
เลขล่างยังว่าในฝันตืม
ครับผม จะฝันเติมดอกปูโค้งสุดท้ายรวด
บ่ บ่มันฝันคำเก่ากับใครอยู่
ครับผม อ่านี่พี่น้อง แคปหน้าจอไว้นะแต่ว่าเลขที่สวยงามที่สุดคือเก้าห้ากับเก้าเจ็ดนี่พี่น้อง ซึ่งปูกัดตีความฝันกันเรียบร้อยแล้วนี่คือตีความฝันให้กันเสร็จสับเรียบร้อย
ทางโน้นนี่ก็ให้เพิ่นโอน เงิน ทางบุญน้ำปูเลยเพิ่นมาตลอด
โอ้ย โอ้ขอโทษครับให้นะครับผม
มาอันไหนไหม ปากกาปูยืมเนี่ย
อ่าขอโทษเข้าไปนะครับท่านผู้ชม
ก็อันอันนี้ยาสกายเฮ็ดบ่เป็นหยังนี่
เออบ่เป็นหยังดอกแต่ว่า
ได้ได้สกายใส่บ่แม่น
แต่ว่าเก้าแปดเป็นครับ <laughs>
มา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 อัน
เดี๋ยวผมจะเขียนให้ครับผม
ปากกา ปากกาปู
อ่าท่านผู้ชมอ่า
ปูสิเขียนนะ
ติดต่อทางแอดมานะฮะถ้าท่านอยากจะร่วมทำบุญจะร่วมทำอ่าห้องล่างถ้วยอ่าห้องครัวล่างถ้วยล่างชาม
อ๋อ ล้างถ้วยล้างชาม
อ่าทำกับข้าวกับน้ำครับผมอ่าติดต่อเบอร์แอดอ่าเก้าแปดมากมาสวนพระรวยมาแอดจะได้ให้หมายเลขบัญชีทั้งปูกันนะครับผมหรือจะมาเฮ็ดเองก็ได้ครับผม
หรือสิมาเฮ็ด มาเฮ็ดให้ก็ เออมาเฮ็ดให้ปูก็ได้
ทางวัด อ่าติดต่อสอบถามว่าวัดอยู่ไสอ่า
ยินดีต้อนรับเนาะ
ครับผม อันนี้ครับก็ซึ่งมันยังขาดอ่าหลายๆอย่างอยู่นะครับ
เนาะ
ทั้งวัดก็อยากจะเป็นสะพานบุญ
อ่า
อ่าทั้งช่องอยากจะเป็นสะพานบุญให้อ่าเป็นแนวทางเป็นสื่อให้นะครับผมอ่า
ตั้งแต่เป็นเนาะ ฮะ
ซึ่งให้
อ๋อ
ทางวัดเพิ่นก็มี
ทำเอาก็ให้ปูเนี่ย
อ่าท่านอยากจะมาบำรุงทางศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นก็ขึ้นอยู่กับ
เออ
เอฟ ซี นะครับพี่น้อง
เออปฏิสังขรณ์วัดว่าอาราม
เอฟ ซีก็มาซอยกันนะครับผมอ่าซึ่งกูเพิ่นก็ขาดปัจจุปัจจัยอุปกรณ์ก่อสร้างคืออยากจะได้ลงครัวอ่าลองช่วยลองชามกันนะครับผมอ่าถ้าคลิปนี้ท่านที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับแปดพระรวยแล้วก็บัตรสดพระรวยครับผม
บ้านนอกมันบ่รวยขึ้นในเมืองเนาะ
ครับผมก็ถ้าคลิปนี้ขอท่านผู้ชม
ของบ้านนอกมันคือในเมืองไง
แล้วร่ำรวยกันนะฮะส่วนหมายเลขบัญชีหันเดี๋ยวอาจจะได้เขียนไปไว้นะฮะแต่แอดเอาบ่สามารถที่จะเอาลงในคลิปได้นะท่านผู้ชมก็ขอโทษขออภัยหลายแต่ว่าแอดก็ตัดโทรเข้ามาติดต่อเบอร์แอดแอดจะได้บอกกับว่าโอนเข้าบัญชีของปูเบอร์ใดนั่นแอดจะได้บอกกันนะครับผม ครับถ้าคลิปนี้ขอท่านผู้ชมจงโชคดีอ่าเรามาด้วยกันวันที่สิบหก
อยู่ดีไม่แห้งเจ็บอะไรไขไม่
ครับความเก็บอะไรความขายใจมี
เออ
มีแต่ความไม่แห้งครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ